ภายหลังจากที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยนะครับแล้วก็บอกว่ารัฐบาลมีความห่วงใยติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพราะแม่น้ำปิงแม่น้ำวังและแม่น้ำน่านมีเขื่อนรองรับแต่แม่น้ำยมไม่มีครับทำให้ประชาชนถูกน้ำท่วมซ้ำซากดังนั้นจึงถึงเวลาที่ต้องมาคุยกันเรื่องของเขื่อนแก่งเสือเต้นอย่างจริงจังที่ผ่านมายอมรับนะครับว่ายังมีความเห็นต่างจึงเตรียมที่จะเสนอให้ครม.พิจารณาอีกครั้งและได้มีการประสานกับทาง World Bank ให้ไปศึกษาผลกระทบอย่างรอบด้านครับ
ถึงเวลาที่ต้องมาคุยเรื่องแก่งเสือเต้นกันอย่างจริงจังนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรไม่ได้สร้างอะไรไม่ได้เพราะก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างสองฝ่ายระหว่างพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัติทุกข์ร้อนกับสภาพนี้ต้องจมอยู่กับน้ำหลากน้ำขังอยู่เนี่ยเป็นปัญหาที่ยาวนานขณะเดียวกันก็มันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสภาพแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆนะครับเราก็เข้าใจในความแตกต่างนี้แต่คิดว่าไม่มีสิ่งใดทำได้แล้วก็ทำได้อย่างเดียวมันก็ควรจะต้องคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วก็ดูแลการจัดการทั้งหมดให้มันครบถ้วนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอให้เป็นประเด็นสาธารณะนะครับที่จะพิจารณาแล้วก็รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีก็จะพิจารณาอย่างถ่องแท้
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ตำบลสะเอียบอำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับพบว่าชาวบ้านเขารวมตัวกันที่บริเวณศาลาวัดดอนชัยหมู่ที่1ครับเพื่อที่จะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นนะครับประธานคณะกรรมการต้านการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นระบุนะครับว่าชาวบ้านไม่เห็นด้วยครับกับการก่อสร้างเขื่อนมาตั้งแต่แรกแล้วก็มีการต่อสู้กันมานานกว่า30 ปีเพราะเชื่อว่าจะส่งผลกระทบกับชาวบ้านนับพันครัวเรือนรวมไปถึงการทำลายป่าสักทองนับหมื่นไร่ครับ
มันไม่ใช่ทางออกของ การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับ ซึ่งขณะนี้ แนวทางของตำบลสะเอียบ เราได้วาง การบริหารจัดการน้ำแบบ ชุมชนภายใต้งานของสะเอียบโมเดล ที่ได้ร่วมทำกับชลประทานมา ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะ ทำให้น้ำไม่หลากไปข้างล่างได้นะครับ
ในมุมมองของนักวิชาการด้านน้ำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ยืนยันว่าต่อให้มีเขื่อนแก่งเสือเต้นน้ำก็ยังท่วมสุโขทัยอยู่ดีครับเพราะว่าน้ำเนี่ยไม่ได้มาจากลำน้ำยมเพียงอย่างเดียวครับ
เขื่อนที่เราพูดถึงก็เอาง่ายๆเนาะออกบอกชื่อมาเลยก็ได้คือแก่งเสือเต้น แล้วเราก็วิเคราะห์กันมาตั้งหลายคนตั้งหลายสำนักแล้วว่าต่อให้มีแก่งเสือเต้นเนี่ยสุโขทัยก็ท่วมอยู่ดีนะคะมันก็โอเคมันก็ กักเก็บน้ำได้ปริมาณนึงแต่น้ำมันไม่ได้มาจากทางนั้นทุกปีไงปีที่แล้วมันก็ไม่ได้มาจากทางนั้นแล้วปีต่อๆไปสมมุติมันไม่ได้มาจากทางนั้นมันก็ท่วมอีกแล้วเราจะแลกเหรอคือมันไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นหรือเปล่า
วันที่ 7 กันยายนนี้นะครับกลุ่มชาวบ้านเขาจะออกมาทำกิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งครับด้วยการเผาหุ่นผู้ที่สนับสนุน 3 คน ก็คือนายปลอดประสบสุรัสวดีครับนายภูมิธรรมเวชยชัยและนายสมศักดิ์เทพสุทินครับพร้อมกับจะต่อต้านการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นให้ถึงที่สุดครับ